มีกุรมาบูมีแล้วก็กุรมาตุนิสแล้วแต่คนที่ว่าจะบริโภคไง เอ่อเนื้อมันเป็นแห้ง
ครับ อืม
อ่าแล้วก็หอมหวานกรอบ
ครับ
อร่อยสำหรับที่ชอบที่อินทผลัมแบบ
ครับ
ของที่มีคุณภาพ
ครับคือจำหน่ายตั้งแต่ราคากล่องเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยห้าสิบ
ถึงถึงถึงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแล้วก็ถ้าคนไม่ว่าถ้าคนจะเอาเยอะก็เราให้ในราคาร้อยยี่สิบบาท
กล่องเล็กใช่ไหมฮะแล้วกล่องใหญ่
ราคาถ้าของเล็กเราราคาส่งได้แปดสิบบาท
แล้ว กับสิบกิโลเท่าไหร่ครับแต่
ถ้าสิบกิโลก็อยู่ประมาณ พันสองร้อยเพราะว่ามันจะมีสิบสองสิบสองเอ่อสิบสองสิบสองกล่อง
ครับแล้วคิดว่าในเดือนบวชปีนี้จากการจำหน่ายสินค้าเป็นไงบ้างครับ
อ่าก็แค่ตอนนี้กำลังเริ่มต้นอยู่
ครับ
โอเคกำลังเริ่มต้นอยู่ไปได้สวยถ้าที่นี่อยู่เบตงก็สมมติจะเป็นกรณีที่เอ่อถ้าฝนมีอากาศดีถ้าฝนถ้าฝนไม่ตกก็ฝนตัดยางได้โอเคนะ
ครับ เออ จะจะจำหน่ายดีและที่ทุกปีที่ผ่านมาขายดีไหมครับ
ไปได้สวย ก็ก็โอเคก็โอเคอยู่ก็โอเคอยู่ใน
ครับผม ครับผม
อยู่ในเอ่อระดับกลางๆอยู่นะจะไม่ต้องว่าต่ำมากเกินไปไงอยู่ในระดับกลางๆอยู่แต่ก็ไปได้อยู่อยู่ได้อะ
ครับผมครับขอบคุณ
อย่างนั้น ไม่ถึงว่าเออขายไม่ได้เลยไม่ใช่
อืมขายได้นะ
ไปในสวนครับไปในสวน